อืมทุกคน เฮาพอแกง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มาเก็บบรรณาตามที่เคยพี่น้องเอ้ยสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาอากาศหนาวเย็นได้ เมื่อคืนนี้ก็กางเก็บบรรณากับพ่อทองเพื่อนสองคน ได้หลายเติบทุกคนเลยกลับได้ประมาณ สามสี่ร้อยตัว กาเช้าในวันนี้กาเพิ่นไปแล้วพ่อทองไปหายามมอง คอยสิไปหา อยู่คอยกาจะได้หาเลาะเบิ่ง นกหนูน้ำนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วหาอยู่หากินคือเก่าจึงเคย ประมาณดักๆนี้จะไปดานหมู ว่าอย่างนี้พาดกองคนเราหมูเมนอ่อนแถวนี้ มาไล่เดี๋ยวคอยจะมาดานมันก่อน จากน้อยเดี๋ยวไปจงเจอพี่น้องเอ้ยหากระตื่นน้องเขาก็ได้ เป็นจังได๋ก็เช้าวันนี้ถ้าเราติดตามรับชมน้ำเดียว เธอพอหรือบ่หรือว่าจะมันจะมาเพลินแน่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเขาเป็นของเรียบร้อยข้างกระโตไปที่เรียบร้อยเขาก็ได้ มันหนาว ตั้งใจว่าจะไปดานหมูหมูก่อนดานหมูเมนอ่อนก่อน มาเมื่อตะบิดนั่นกะคอยกลับนำไปอีกท่านมันนี่คอยรัดเนาะพูดนี่นะ จะมาแล้วบอกกะถ้าเบิ่งนำเดียวพี่น้อง เช้าในวันนี้กะอากาศกะ ค่อนข้างคือเก่าเลยหนาวเย็นลมจังน้อย ตอนเช้าเช้าลมจำนี้สายๆมาแห้งลมแห้งคอยเบิ่งนี่นะ แต่ก็มีความแน่นอนดอก คาดว่าน่าจะเป็นนั้น ตะเวนกำลังปลอ อากาศตอนเช้าๆพี่น้อง เย็นอันดีงามเลยงามเลย บรรยากาศแบบนี้นะ ก็โอเคเลยค่อยนะ แบบมันอากาศแบบนี้นะ จะชื่นแจ่มใสนะอากาศแบบนี้นะ ถามว่าดีบ่ก็ดีอยู่ ก็จะเน้นตามโหดานทุกคนเลย ตามโหดานตามแลดาน มันน่าจะ พบพอ หมูป่า เพราะว่ามันอออดานช่วงนี้นะ แล้วก็มักจะลมแบบน้ำ กะกะเบิ่งนะ อ่ะขอจีเฮาดงตัวนี้ละ ดง ด่านตัวนี้ เนี่ยทุกคนเห็นรถเนาะ รถแถวดินทรายนี่ อาจจะเป็นหมูแม่นอ่อนนะครับผม ก็เราตามโพยเนี่ย เพราะว่าแต่โห้ยๆนี่ มีโอกาสพอมัน ลมค่อนข้างแห้งทุกคนเลย ไปก็ยังมีพบอีพอไปอยู่กะ หาเลยไปเห็นเลย เห็นแต่ไก่ป่าตัวหนึงไก่แม่ นั่นไก่พิทันมันซ้ำ ห้อยหมูก็แถวนี้มีแต่ วันเก่ามันทั้งหมด วันใหม่มีเฮ็ดเลย ลมน่ะแห้งเลย ทุกคน มันนอนเตอหอนนี่ นอนแมบนะโอ้ย หมูหมูได้แบบนี้นะ โอ้ทุกคน นอนทุจัดเลยนอนนะ สามหนึ่งสอง สามสี่สี่บนนี่มันนอนนะทุกคนเลย นอนหมูนอนหมด ยามแล้งอันนี้มันนอนตามหอนไม้นี่มันนอนนะ ไปทุกคนนำไปต่อ บางทีท่านก็มีได้ โอ้ทุกคนเอ้ย ลมกะ แห้งอะไรได้ ฟาดจะกันนี่ฟาดจะนอกกันนี่กะ ไปถือช้ำ เจ้าไปน้ำลมแห้งกับไปจัก อ่ะทุกคน ก็ ใช้เรามาบ่แล้วค่อยก็ได้ ไปไม่ไปละอีพอปีพอไปเลย ก็เห็นไก่ตัวนึงว่าอีพอกะแต่ว่าหมูในไม่เห็นเลย พวกไก่ป่าตัวนึงก็ยิงนกปลานึงมีถือ ป่ากับพี่ท่านมันซ้ำ มาเบิ่งมาทอง เมื่อคืนนี้เชื่อมองกับมาทอง เตือนเช้ามาเพิ่นประจำผู้เดียวเพิ่น เพิ่นมาแล้วมาเบิ่งน้ำเดียว ครับกันเพิ่นเชื่อกลับแนวมาทองเพิ่นนะ โอ้ทุกคนมาทองไปเชื่อโมง ป่าเพิ่นได้มา โอ้ตีนตัวใหญ่อยู่ดิ นะก็เดินก็จะได้หาให้เขาลงน้ำก่อน มาทองมาเข้าลายนี่ โหดกับโอ้หมุนมาละ ไปทุกคนเดี๋ยวคอยจะพา ทุกคนไปเบิ่งคลิปมะนาวไปหาเรื่องเอาตัวมันตาย ขึ้นมาแกง คันมันมีตายก็เอามาแกงคือเก่า เอาหม้อแล้วลงไปเอากัน เอาปลาตัวผู้ ตัวโห้ยผู้คลิปมะนาวนะ ว่าจะมันตายก็เลยปะไว้ วันเย็นวันเย็นๆเราจะหาปลาไว้ ทุกคน เผาเคี่ยวมะนาวทั้งหมดนี่นะ อยู่ไหนนี่เคี่ยวมะนาวโลดๆเลย ใครเบิ่งว่าจะมีตัวตายหรือบ่ บางทีก็อาจจะมี หาเลือกเก็บมะนาวท่าบ่ท้องเพิ่นเพิ่นทันมาปะนี่ อืมจะตายก็มีทุกคนเลย เป็นคือค่อยขึ้นแต่ดี อันนี้ เก็บมะนาวทั้งหมด ประมาณสามร้อยสี่ร้อยกว่า ได้บางคืนนี่นะ มีตาดีกว่าเด้อมีมีตัวตายตัวหลายมีตาตัวน้อย นี่เนาะ ไม่มีทุกคนเด้อ มีก็เอาจักหน่อยเขาก็เอาขึ้นไปแก่ ทำทองเพิ่นมา อืมทุกคน เอาพอแกง ไม่ได้เอาลายเด้อเพราะว่าเรามีอันนั้นดีได้ เขาน่าจะอีกินเมนูหลายอันละแนว การผสมผสานดี การจะเอาลายก็นี่ก็จะกินนี่หมด เขาเขาก็อายขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวรอท่าจักหน่อยก็จะได้หาเท่าเข้าเท่านำ เฮามีปลาแน่ๆทุกคนเลยก็ยังคอยยังมีเอามันหลายนะ มีเอาเก็บปัญหาหลายนะเฮาจะปิ้งปลานี่กินน้ำ ก็เดินกายจะรอท่าเข้าชุกไปละ อ่ะทุกคนข้าวก็ชุกพอดีได้ หาเท่าข้าวก็ ข้าวก็ลายดี ร่องเพิ่น น่าลายโพดมาลายโพดเลยติ๊บทุกคนได้ติ๊บก็ ติ๊บน้อยๆนึง เขามันเลยกับปะวันนี้เลยก็จะปะน้ำโหดนี่ มาเข้าสองคนนี่นะ กินสี่คนกับบ่เบิด มันหลาย เอา โอ้ยหอนหอนหอน อืมส่วนที่เลยนี่ก็ ปะมันนี่ ไปกินมาเลย โยโย่โอ้ย อันนี้อีเมลโฮส อีเมลหกคำอีเมลหกคำนะทุกคนนะที่เข้า ที่เข้าคำแบบนี้นะ ห่อวันนี้ตัวนี้กินมื้อแรกมื้อแรกมื้อนึงก็ได้ เพิ่มฮ้อนอยู่ มาทุกคน คอยจะหาปิ้งปลาก่อนปิ้งปลาท่าพระทองเพิ่นมา ปลานี่พระทองเพิ่นได้มาไปชั่วโมงเช้านี่ พยายามเช้านี่นะแต่ว่าเชิญเชิญเต็มคืนพุ ก่อนจะปีนก็เอาไม้เสียบก่อนอย่ามัน อย่ามันหัก ปลานี่มันเปื่อยง่าย ปลาไม่แต่ระดับนี้ทุกคนนะ วันนี้ที่ช่องปิ้งทุกคนนะ ระดับนี้มันก็โอเคแล้วเฮาก็ได้ โอเคเลยทุกคนปิ้งปลาก็ ค่อนข้างจะชุกแล้วนะครับเบิ่ง มันแรกปลายนะ มันสอดสอดอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่นทันมา เราทาเราเพิ่นมาจังไรพอละ จะได้แกงเก็บมะนาวต่อแล้วก็ให้ครบกินข้าวกินน้ำเลย แต่ตอนนี้ปิ้งปลาเขาก็ชุกแล้วเบิ่งแนวทางนะ เหลืองแฮมละ อ่ะทุกคนก็ถือว่าชุกละ เป็นย่างข้าวไว้ จะมาทองเพิ่นมา ปิ้งปลาเก้าโตทุกคน เฮ้ยมานบ่
ฮักกู
ได้เหรอ
มีโชคกับอันกับจังดี ตัวเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวจะนึง อ่ะเสือกลับเราจะกลับไปโน่นตัวนึงทุกคนได้ มาเอาหาแกงเก็บมะนาวก่อนมันนี่ เราทาไปแต่เหิกนะยิงเข้าลงไปก็ได้ นี่แกงเก็บมะนาว หาข้างหม้อก่อน เพื่อนพดเอาเคสลงทุนเลย เคสนี่นะรสชาติมันนะขมๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ยเคสนี่นะ แต่ตัวค่อยนี้มักเลยดอกขมๆแบบนี้นะ ฮะทุกคนเมื่อกี้นี่ก็ค่อยเติมผักที่เรียบร้อยได้ เคสค่อยนาเปื่อยแล้ว นี่ นะจะได้ปรุงอาหารข้าวกินน้ำก่อน รอผลมายิงเข้าพี่น้อง แกงเขียวมะนาวแล้วนี้ยังว่าแกงเขียวมะนาว ท่านแรกของปีทุกคนเลยแกงเขียวมะนาว งานแต่ละคนยังยังมีแล้วพอได้กินนะเฮาดับเปิดก่อนหมู่
อยู่ป่าพี่น้อง
อืม มา
อยู่บ้านจะไปทันกันแล้ว
มาเจอพอดี มามาทุกคนมา กินข้าวเดี๋ยวนี้ แต่ครับก็หวังได้ได้หน่อย
มาได้
<laughs>
อายแล้วเสือกลับนั่นนี่เสือ สาวลางได้ตัวหนึ่ง เคยเป็นอย่างเธอ
ค่อยกระท่ามันอยู่ทุกคนเลยท่าที่น้ำพ่นเลย คนว่าเชื่อบักหลายหลางมึง ท่าจีนูมาเจอตัวหนึ่งตัวนะ
เช้านี่เอาไปเสื้อตื้อไม่สิบ
อ่าสามสิบละ
สามสิบเอ็ดลางละ
ถ้าแกเก็บมะนาวจะคือ มันนี่สองเมนูแกงเก็บมะนาวเนี่ย แล้วก็ปิ้งปลา
กูจับเอาเพิ่นมีชื่ออื่นจะหื้อมาแต่เช้า ยามจนหมดจับจือ ผัดใหม่ๆอยู่ก็ไปหื้ออุ้ย
พักอันนี้ ถึงมันถึงยามมันโป่งพอดีทุกคนเลย หลาย
นี่นะมันสอนนะ
ต้นนั่นแหละ
มันแรกกับห้องอีก
อ๋อ แรงยามเบอร์โดนมาก่อนลงเลย โอ้ห้องลายผมเลย ต้องแปลนเนาะหรือวันนี้เนาะ
เธอบนนอนเสือเป็นเลย
อืมจำนวนแล้ว
นั่งกบกบกอยู่พุ่นนะ อยู่หน้าได้ชาบายโตมันนะ
อันเนาะ
อืม ไม่ได้ห้องเลย น้ำกลางกระปูจับเอา
อืม เดี๋ยวน้องบันนี้มันเถอะ
คืนด่านโตนะครับมันก็ตามมาเหอะ
แรง การ แจ้งมันกับมึง
เนาะ คือกลับมาเลยเลย กลับประมาณเฮ็ดไปเลย
ข้าวคิวจับมือเลย เมื่อไว้
เจอจะพี่จนหอดปุ๊บ น้ำมันจันน้อย ฝ่าดงไป
ฮะพ่อ เอาพี่น้องก็กะกับพระทองเพิ่นกินข้าวกินน้ำยาเป็นที่เรียบร้อยได้ กาจะได้หาตัวขอตัวพักผ่อนก่อนมื้อนี้ก็ได้ กาจะได้เกมกายขอกาจะได้ขอจบลงเพลงตัวนี้เลย ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องอะไร เอฟ ซี ทุกคนนะทุกทุกท่าน ที่เกียรติติดตามรับชมคลิปหน้าพี่น้องหรือว่าการหน้าที่พอกันไหม และคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สบายดี